ตำแหน่งของการวางนิ้ว ไล่สเกลคีย์ C บนคอกีตาร์นะครับ ใช้ปลายนิ้ว ปลายนิ้วส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ วางนิ้วให้สวยๆนะครับ เสียงโด ต่อไปเร มี ฟา ซอน ลา นิ้วชี้ ที โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด ทีนี้ไล่กลับก็จะ กลับมาเป็นโด ที แล้วก็มาลา โด ที ลา ซอน ฟา มี เร โด ที ลา ซอน ฟา มี เร โด ถ้าวางตำแหน่งนิ้วให้สวยก็จะเป็นลักษณะนี้